สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์มด วิดีโอนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในมินิซีรีส์เกี่ยวกับการเขียน VBA สำหรับ Microsoft Access โดยวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแรก ซึ่งจะอธิบายว่า VBA คืออะไร ใช้ทำอะไร แล้วก็จะใช้มันอย่างไร รายละเอียดของการทำงาน VBA ในส่วนอื่นๆ ก็จะไปกล่าวถึงในวิดีโอถัดๆไป เริ่มต้นเรามาดูกันว่า VBA คืออะไรนะครับ VBA เนี่ยก็คือมันเป็นภาษาเขียนโปรแกรมตัวหนึ่ง ซึ่งย่อมาจาก Visual Basic for Application VBA เนี่ยจะทำให้ผลิตภัณฑ์ Microsoft Office ซึ่งไม่ใช่แค่ Access นะครับ แต่รวมถึง Microsoft Word Excel PowerPoint แล้วก็อื่นๆ ที่สามารถใช้ VBA ด้วยได้เนี่ย สามารถทำงานได้นอกเหนือจากที่ตัวโปรแกรมถูกออกแบบมาตั้งแต่ตอนต้น แล้วทีนี้สำหรับ Microsoft Access เนี่ยเราจะใช้ VBA ได้อย่างไร เรามีส่วนที่เราจะต้องใส่ใจเกี่ยวกับการเขียน VBA นะครับอยู่ทั้งหมด 3 อย่าง คือจะให้มันทำอะไร จะให้มันทำเมื่อไหร่ แล้วก็จะให้มันเอาผลลัพธ์ไปใส่ที่ไหน ในส่วนของการทำอะไรนะครับ เราก็จะกำหนดในส่วนของ procedure ซึ่งเราก็จะเขียนตัว procedure เนี่ยใน VBA screen ซึ่ง Microsoft Access แล้วก็ Microsoft Office ก็จะมีเอาไว้ให้ แล้วส่วนการทำเมื่อไหร่เนี่ยใน Microsoft Access เราจะกำหนดที่ Event Property ของ Control ที่เราทำงานอยู่สำหรับ Output ว่าเราจะให้ผลของการคำนวณของการทำงานเอาไปใส่ไว้ที่ไหน เราก็จะต้องกำหนดลงไปในตัวโค้ด VBA ที่เราเขียน คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าเราจะใช้ VBA ได้อย่างไร โดยที่ตัวอย่างที่วิดีโอนี้จะนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณง่ายๆ ก็คือการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ว่าเราจะทำให้ Microsoft Access เนี่ยคำนวณ VAT จากราคาได้อย่างไร ในตัวอย่างของเรานะครับ ก็จะมี Control ซึ่งเป็นกล่องข้อความอยู่ 2 กล่อง กล่องแรกก็จะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับราคา แล้วก็กล่องที่ 2 ก็จะเป็นให้ระบบคำนวณว่า VAT ของราคาที่เราใส่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ คราวนี้วิธีการทำเนี่ยผมก็จะไปที่ Design View โดยที่ผมวางแผนไว้ว่า ผมคลิกที่กล่องข้อความภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วให้มันใส่ราคาที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาในกล่องข้อความนี้เลย ดังนั้นในการที่ผมจะเขียน VBA นั้น ผมวางแผนไว้แล้วว่า ระบบ procedure ที่เราจะเขียนเนี่ยจะทำงานเมื่อเราคลิกที่กล่องข้อความ ผมก็จะต้องมากำหนดที่ event ของกล่องข้อความ แต่ว่าก่อนที่ผมจะกำหนดเนี่ยผมสังเกตเห็นตรงส่วนนี้ ตอนนี้ชื่อของกล่องข้อความ VAT เนี่ยเป็น text b ซึ่งมันไม่ make sense เลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นกล่องข้อความที่ชื่อว่า VAT เพื่อให้มันสื่อสารได้เข้าใจนะครับ ก็คือเวลาเราอ่านเองว่ากล่องข้อความนี้ทำอะไรเราจะได้รู้ว่ามันเป็น VAT ในส่วนของกล่องข้อความราคาก็เช่นกัน ตอนนี้มันยังเป็นชื่อ txta อยู่ ผมจะเปลี่ยนมันเป็น txt price คราวนี้ผมก็จะมาที่ VAT ผมไปที่ property sheet tab ชื่อ event ผมให้มันทำงานเมื่อคลิก ผมก็จะกำหนดตรง on click กดที่จุดจุดจุดนะครับ แล้วกดที่ code builder โอเค เขาจะเปิด VBA screen ขึ้นมา ท่านจะเห็นตรงนี้ Microsoft Visual Basic for Application คราวนี้สิ่งที่เราต้องการจะให้ทำตรงนี้คือ private private นี่เป็น scope ซึ่งจะกล่าวถึง scope ในวิดีโอถัดๆไปนะครับ sub ย่อมาจาก sub procedure ซึ่งก็คือการทำงานว่าเราจะให้มันทำอะไร event เรากำหนดไปแล้วว่าทำเมื่อไหร่ คราวนี้จะให้ทำอะไร เราจะเขียนเป็นโค้ดใส่ตรงนี้นะครับ โดยที่หลักการเขียนโค้ดก็จะเป็นเหมือนกับการเขียนโปรแกรมทั่วๆไป หลักที่เราจะต้องพิจารณาในตัวอย่างนี้ก็คือ ถ้าเรากำลังจะกำหนดค่าให้กับตัวแปรใดหรือ control ตัวใด ให้วาง control ตัวนั้นไว้ข้างซ้ายมือ ในที่นี้ผมกำลังจะกำหนดผลลัพธ์ของการคำนวณใส่เข้ามาในกล่องข้อความชื่อ txt vat ดังนั้นผมก็จะต้องใส่ txt vat ไว้ที่ซ้ายมือ ประเด็นก็อยู่ที่ว่าสมมุติว่าผมจำไม่ได้ว่าชื่อของ txt vat คืออะไร ผมสามารถพิมพ์ me แล้วกดจุด ระบบของ VBA Editor เนี่ยจะโชว์ขึ้นมาว่าใน me มีหรือตัวฉัน หรือฟอร์มที่เรากำลังทำงานอยู่เนี้ยมี control อะไรหรือ property อะไรให้เรากำหนดได้บ้าง ผมก็จะลองผมจำได้คร่าวๆว่าผมตั้งชื่อมันขึ้นต้นด้วย txt ผมพิมพ์ txt เห็นไหมครับ txt หรือ text box ทั้งสองตัวที่เราตั้งชื่อเนี่ยปรากฏขึ้นมาให้ผมเลือกนะครับ ผมบอกว่าที่ txt vat ผมเอา cursor นะครับ ไปตั้งไว้ที่ txt vat แล้วผมกด tab มันจะใส่ให้เราโดยอัตโนมัติ คราวนี้ผมไม่ได้ต้องการที่จะเอาตัวเลขไปแทนที่กล่องข้อความ ผมต้องการให้ค่าในกล่องข้อความเนี้ยเป็นตัวเลขที่ผมต้องการ ดังนั้นผมกดจุดอีกที ตัว editor ก็จะบอกว่าใน txt vat หรือในกล่องข้อความตัวนี้มี property อะไรบ้างให้เราใช้งาน ในที่นี้ผมต้องการกำหนดค่า ผมจึงพิมพ์ value ผมพิมพ์ va เข้าไป ท่านจะเห็นว่ามี value ตรงนี้ปรากฏขึ้นมา ผมเลือกไปที่ value แล้วผมก็กด tab มันก็จะใส่ให้อัตโนมัติ ผมบอกว่ากล่องข้อความนี้ให้มีค่าเท่ากับอะไร ให้มีค่าเท่ากับค่าในกล่องข้อความราคา หรือ txt price คูณกับอัตราภาษีซึ่งก็คือ 7% นะครับ ผมก็จะพิมพ์เหมือนเดิมครับ มีจุด txt มี txt price ผมกดจุดเลย มีค่าเท่ากับกดแท็บแล้วจุดนะครับ มันจะใส่ให้อัตโนมัติ พร้อมกับแสดง list ของ property ให้เราเลือก ให้เอาค่าจากตาราง txt price คูณกับอัตราภาษีซึ่งก็คือ 7% แต่เราไม่สามารถใส่ 7% แบบนี้ได้นะครับ ผมก็จะคือ 7% คือเท่าไหร่ 7% เปอร์เซ็นต์เซนแปลว่า 100 นะครับ 7% คือ 7 ต่อ 100 ผมก็จะเอา 7 หารด้วย 100 ได้เท่ากับ 0.07 นะครับนำมาคูณเข้ากับค่าที่อยู่ใน txt price แล้วผลลัพธ์ของสมการนี้ได้เท่าไหร่ ให้ใส่ลงไปในตัวแปรด้านซ้ายมือ ซึ่งก็คือค่าของกล่องข้อความชื่อ txt vat ในฟอร์มที่เราทำงานอยู่นะครับ คราวนี้ผมก็จะทดลองรันดู ผมใส่เลข 100 เข้าไป เมื่อผมคลิกในกล่องข้อความ VAT ท่านจะสังเกตว่ามันคำนวณเลข 7 มาให้เรา ถ้าผมใส่ 200 มันก็จะคำนวณ 14 นะครับ ซึ่งก็คือ 7% ของราคาที่เราใส่ และนี่ก็คือวิธีการเขียน VBA แบบง่ายๆ ต่อไปนี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ให้ท่านลองวาง control ตัวใหม่ ผมต้องการให้ท่านเขียน VBA คำนวณว่าราคารวม VAT เท่ากับเท่าไหร่ โดยที่ทำเมื่อไหร่ ผมอยากให้ท่านวางปุ่ม 1 ปุ่มไว้ตรงไหนก็ได้ครับ จัดหน้าจอเอานะครับ วางปุ่ม 1 ปุ่ม เมื่อคลิกปุ่มนั้น ให้กล่องข้อความใหม่นะครับ ขึ้นค่าตัวเลขว่าราคารวม VAT เป็นเท่าไหร่ ลองลงมือทำดูครับเอาละครับ คราวนี้เมื่อท่านลองทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะแสดงให้ดูว่าผมทำแบบไหน เริ่มต้นผมก็จะไปที่ Design View แล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้ Text Box 1 ตัวเพื่อแสดงผล ผมก็จะเอา Text Box มาวาง ผมจะคลิก Text Box ตัวเก่าเพื่อจัดใช้ Format Painter นะครับทำให้การจัดหน้าจอน่าจะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็พิมพ์ใส่เข้าไปว่าอันนี้คือราคารวม VAT นะครับ เช่นเดียวกันกับ text box อันอื่นๆ ผมจะตั้งชื่อมันนะครับ ตอนนี้เป็น text 9 ผมจะเป็น txt vat inc คราวนี้ event ที่จะให้มันทำงาน ผมบอกว่าผมจะให้มันเป็นปุ่มนะครับ ดังนั้นผมก็จะเลือกที่ control ชื่อ button แล้วก็เอามาวางตรงนี้ ประมาณนี้ ผมไม่ใช้wizard กด cancel ตรงนี้ผมจะเขียนว่ารวมราคา เพื่อให้มันสื่อความแน่นอนก็ตั้งชื่อของ control ที่เป็นปุ่มด้วยนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า btn calc นะครับ เมื่อเราจัดการเรื่องหน้าตาของมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะเข้าไปเขียนตัวโค้ด VBA ว่าเริ่มต้นเราจะให้มันทำงานเมื่อคลิกที่ปุ่มรวมราคา ผมก็จะเลือก control ปุ่มตัวนี้ แล้วกดที่ event on click จุดจุด code builder Access ก็จะสร้าง sub procedure ขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติ ผมต้องการที่จะให้ output แสดงผลในกล่องข้อความที่ชื่อว่า txt vat inc ผมก็จะต้องกำหนด txt vat inc ไว้ที่นี่ ในตัวอย่างนี้ผมจะไม่พิมพ์มีนะครับ ผมจะกดแบบนี้เข้าไปเลย txt vat inc เมื่อผมกดจุดมันขึ้น property มา นั่นหมายความว่าผมพิมพ์ชื่อถูกนะครับ ให้ค่าของ txt vat inc เท่ากับ txt price dot value คือค่าของ txt price บวกกับ txt vat dot value เมื่อผมใส่แบบนี้เสร็จแล้ว ผมก็ทดลองดูนะครับ 100 กับ 7 ผมคลิกตรงนี้แน่นอนไม่มีผลอะไร เพราะว่าเราไม่ได้กำหนด event ไว้ที่ราคารวม VAT กล่องราคารวม VAT เรากดกำหนด event ไว้ที่ปุ่ม ผมกดปุ่มรวมราคา มันรวมให้ผมนะครับ เป็น 107 บาท สมมุติว่าผมลองใหม่ 200 ผมกดรวมราคา มันเป็น 207 เพราะอะไร เพราะ VAT ยังไม่เปลี่ยน สาเหตุที่ VAT ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าเรากำหนด event ของการคำนวณ VAT ไว้ว่าเราต้องคลิกที่กล่องข้อความ VAT อย่างนี้มันถึงจะเปลี่ยน แล้วค่อยกดรวมราคาเป็น 214 และนี่ก็คือวิธีการทำ VBA อย่างง่ายๆ ถ้าเกิดว่าท่านสนใจท่านอาจจะลองเขียน VBA เพิ่มเติมว่าทำอย่างไรให้เมื่อกดรวมราคาแล้วมันคำนวณ VAT ให้ด้วย คำนวณราคาให้ด้วย และในวิดีโอนี้ผมก็ได้แนะนำว่าวิธีการเขียน VBA ในขั้นเบื้องต้น เพื่อการทำงานง่ายๆใน Microsoft Access ทำอย่างไร พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ